เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ความรู้กันว่าทำไมร้อยไหม แปด เส้นจำนวนเส้นเยอะแล้วถึงบวมมากนะครับ ตอนนั้นมีปัญหาอะไรที่อยากไปร้อยไหมจ๊ะ
หน้ามันหย่อนคล้อยค่ะผิวไม่ตึง
อืม อืมแล้วตอนนั้นไปร้อยไหมเนี่ยทั้งหมดกี่เส้นเอ่ย
ทั้งหมดแปดเส้นค่ะ
หลังการร้อยเนี่ยมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างใช่
บวมค่ะ
อืมบวมเยอะไหมเอ่ย
บวมชัดเจนเยอะมาก
เออบวมขนาดไหนเอ่ย
อ้าปากไม่ได้อะ
เดี๋ยวหมอจะบอกนิดนึงคือการร้อยไหมไม่ไม่ได้ผิดนะครับ เวลาเราร้อยไหมเนี่ยถ้าเราร้อยจำนวนเส้นเยอะนะครับให้ลองถามคุณหมอว่าเป็นวัสดุประเภทไหนครับยิ่งจำนวนเส้นเยอะเนี่ยแปลว่าวัสดุส่วนใหญ่นะเขาจะใช้เป็นวัสดุ พี ดี โอ จะเป็นวัสดุเหมือนไหมเย็บแผลมันก็จะสลายง่ายเลยทำทำให้ต้องร้อยจำนวนเส้นเยอะยิ่งร้อยเยอะมีความเสี่ยงเยอะอาจจะมีเรื่องการบวมความเจ็บหรืออะไรต่างๆ ถ้าหมอจะร้อยหมอจะใช้วัสดุเกรดพิเศษเขาเรียก พี ซี แอล แอล เอ นะครับจะเป็นยี่ห้อไหม Definix ของอิตาลีนะครับข้อดีคือเราไม่จำเป็นต้องร้อยข้างละเมื่อกี้ร้อยไปแปดเส้นใช่ไหมของหมอหมอจะร้อยแค่ข้างละเส้นนะแล้วพอเป็นวัสดุที่ดีเนี่ยเราร้อยเส้นเดียวแต่เป็นเส้นยาวนะครับเอ่อก็จะไม่บวมเยอะไม่เจ็บเยอะแล้วอยู่ได้นานปีครึ่งแล้วทำไมถึงอยากให้หมอมาช่วยดูแลวันนี้ครับ
พอเรามองหน้าตัวเองเนี่ยมันมันก็ยังไม่ได้อย่างที่เราต้องการ
อืม
เราก็มาเจอ TikTok ของคุณหมอ
อ๋อ
จะได้ประโยชน์ในเรื่องความรู้ว่าหน้าเราเนี่ยเป็นแบบนี้เราต้องรักษายังไงตั้งแต่เริ่มต้นทำให้คนไข้เนี่ยเข้าใจอะค่ะ
อืม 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 ต้องซ่อมตั้งแต่ผิวชั้นบนเลย อืมโอเคนี่ก็เลยทำให้ล็อกไอตัว Exclusive มายิงไอตัว ArBeaute วันนี้กับหมอเลยเนอะใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะล็อกวันนั้นเลย
อ่า โอ้เยี่ยมมากนะครับสิ่งที่หลายคนมองข้ามนะบางคนเอ่อคิดว่าผิวชั้นบนไม่สำคัญตัวเอ่อเทคโนโลยีที่จะสร้างคอลลาเจนที่ผิวชั้นบนได้ดีที่สุดคือ Monopolar อาร์ เอฟ นะครับเอาหมอก็จะใช้เป็นของฝั่งเกาหลีตัว ArBeaute นะครับตัว ArBeaute เนี่ยเป็น Monopolar อาร์ เอฟ หลักการเดียวกับ Thermage แต่ว่า Thermage เป็นของอเมริกาส่วนตัว ArBeaute เนี่ยจะเป็นของเกาหลีนะครับจะเป็นลักษณะของ Honeycomb Pattern หรือว่าเป็นรังผึ้งนะทำให้พลังงานกระจายสวยพอคนไข้ไม่เจ็บมากก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำต่อเนื่องได้เนอะผิวแล้วก็ใต้ตาล่องแก้มนะหลังจากเรายิง ArBeaute ให้ผิวชั้นบนเด้งขึ้นแล้วก็บวกใส่ฟิลเลอร์กระดูกอีกนิดเดียวซีซีเดียวนะครับฉีดน้อยๆเห็นอะไรดีขึ้นบ้าง
เห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะผิวหน้ามันก็จะเด้งขึ้นค่ะ
เรื่องอะไรบ้างอืม นะแล้วไอ้ส่วนของฟิลเลอร์ที่หมอหยอดตรงกระดูกกลางแก้มกับกระดูกร่องฟันเคี้ยวเห็นอะไรดีขึ้นบ้างตาเป็น
ที่ใต้ตาเรามันก็จะเต็มค่ะเขาเรียกว่าเต็มขึ้น
อ่า เนอะ เออ แล้วร่องแก้มล่ะ
เหมือนกันค่ะขึ้นมาเลยค่ะเห็นชัดค่ะ
เนอะ อ๋อโอเค นะ
ฉีดฟิลเลอร์คุณหมอฉีดเนี่ยมือเบามากกว่าเวลาที่เราไปฉีดวัคซีนอะไรต่างๆอีกค่ะ
อ่า อ๋อ โอเคก็ขอบคุณมากที่มาช่วยแชร์นะใครที่จะร้อยไหมก็แชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับนะศึกษาให้ดีก่อนนะปรึกษาคุณหมอด้วยวัสดุใหม่ที่ดีที่สุดก่อนก็จะทำให้ผลการรักษาไม่บวมมากแล้วก็อยู่ได้นานนะครับ